ผมเห็นข่าว การสมัครสว ผมติดตามตลอดอยู่แล้ว แล้วก็โอ้โหข่าววันแรกนี่ ก็ต้องถือว่าข่าวใหญ่พอสมควร เพราะอะไรฮะ คนมาสมัครกันเยอะพอสมควร แต่ยังไม่มาก เท่าที่เราต้องการเลยนะฮะ จนกระทั่งเน็ตล่ม ท่านสมชายสมัครที่เชียงใหม่ แม่ เขาใช้เวลากว่าเกือบ2 ชั่วโมง นี่คือความทันสมัยของกกต.ไทย <laughs> เมื่อวันจันทร์เนี่ย ผมตัดต่อแล้วผมถึงได้ เอา เรื่องราวให้ท่านเข้าใจว่า ผมบอกว่าคุณทำเนี่ยเขาพากกต.ไทยไปดูงาน หลายท่านคงอาจจะแปลกใจเอ๊ะทำพากกต.ไทยไปดูงานยังไงวะ <laughs> คือพาไปดูเรื่องราวของ ระบบการเลือกตั้งอเมริกา นะครับไปดูเรื่องราวระบบการเลือกตั้งอเมริกา ก็จะทำให้เราเข้าใจได้ว่าอ๋อ ประเทศของเขากกต.เรานี่มันเกินเหตุครับ มันเกินเหตุ นะฮะ ท่านคงจำได้นะดูหรือยังไม่ทราบนะเพื่อนๆครับ เอาล่ะ เรามาดูกันต่อไป ในเรื่องวันนี้ เดี๋ยวขอเก็บรายละเอียดนิดหนึ่ง ตะลึงกับว่าที่สวสมชาย นะครับประชาธิปไตยทำไมต้องทำลายพรรค ข่าวที่ต้องตะลึงกันนี่ ก็คงต้องตะลึงเพราะมันตื่นเต้นดี ท่านสมชาย เป็นญาติทางทักษิณ แค่นี้ก็ไม่ต้องห่วงแล้วครับ นะฮะไม่ต้องห่วงแล้ว ดังแน่ สอง เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี และเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวในโลกนะไม่ใช่คนเดียวในประเทศไทยนะ ที่ไม่มีโอกาสเข้าไปนั่งบริหารประเทศชาติในทำเนียบรัฐบาล ในโลกไม่มี เพราะอะไร ไอ้พันธมิตรมันยึดทำเนียบ มันยึดสนามบิน แล้วถ้าไปนั่งบริหารที่ไหน ไปนั่งบริหารที่สนามบินดอนเมืองครับแปลสนามบินดอนเมือง เป็นที่ทำการ ภาพนี้คงทำให้ท่าน เตือนความจำได้สำหรับคนอายุ ระดับผมนะ แต่เด็กๆน้องๆลูกหลานที่กำลังเติบโตขึ้นมาใหม่ อาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่ได้เห็นสิ่งนี้ ถ้าจะเห็นสิ่งนี้ ก็ต้องไปอ่านหนังสืออ่านประวัติศาสตร์ย้อนหลัง ภาพอย่างนี้เนี่ย มันทำให้คนยังทรงจำและปรากฏว่าไอ้คนที่ยึดทำเนียบรัฐบาลก่อจลาจลยึดสนามบินซึ่งเป็นความผิด ระดับผู้ก่อการร้ายนะครับ มันไม่ได้ก่อความเสียหายให้แก่คนไทยเท่านั้นมันก่อความเสียหาย ให้กับผู้คน ทั่วโลกที่ อย่าลืมว่าสนามบินสุวรรณภูมิเรานี่เป็นฮับนะ ท่านเห็นไหมครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเครื่องบินสิงคโปร์ตกหลุมอากาศเลยต้องล่อนลงพิเศษ ที่ สนามบินสุวรรณภูมิ เรื่องสนามบินเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ทำเนียบรัฐบาลก็เรื่องใหญ่แต่เรื่องทำเนียบรัฐบาลที่มันไปยึดเนี่ยมันเป็นเรื่องความเดือดร้อนของประเทศโดยตรงแต่นี่มัน ต่างประเทศเขาด้วย ศาลไม่เอาผิดเว้ย <laughs> ศาลไม่เอาผิด ได้ภาวะการอย่างนี้ครับมันจึงทำให้ เป็นเรื่องที่ ถ้าใครรู้เรื่องราวเนี่ย จะรู้สึกว่ามันเจ็บปวด ผมเห็น ท่านสมชายไปเดินไปสมัครสวนี่ ผมยัง นึกในใจว่า ท่านนี่สู้จริงๆเหมือนกันนะ เป็นนักสู้ ผมทำงานอยู่กับท่านสมชายด้วยนะครับ วันที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย แล้วก็ ผมเป็นตัวต่อสู้กับไอ้พวกก่อจลาจลพวกนี้ครับ แต่ว่าไม่ได้อยู่ข้างหน้าไม่ได้ไปอยู่หน้าไม่ได้นำม็อบเสื้อแดง นะครับแต่เป็นเสื้อแดงเวทีเล็ก แล้วก็ทำงานด้านระดับล่าง ประสานกัน ผมเห็นท่านสมชายที่ว่าใจสู้ก็คือ ท่าน คงมีไฟในตัวท่านว่า ท่าน จะต้องลงการเมืองอีก ปรากฏว่าการตัดสินใจของท่านลงการเมืองนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายคนตะลึง เฮ้ยขนาดนี้เชียวหรือสู้เขาไม่ได้คิดว่าท่านสมชายสู้นะ แต่เขาคิดว่า เป็นการวางแผนของพรรคเพื่อไทย จะมาคุมวุฒิสภา ผมว่า นี่ไง ผมบอกว่า ถ้าเราไม่วางหลักไว้นะครับ เราก็จะไหลไปกับกระแสเช่นนี้ โดยเฉพาะไอ้สื่อเผด็จการ ที่แสดงตัวชัดเจน ผมเปรียบ สื่อให้ดู2 วันที่แล้วนะครับ เมื่อ วันจันทร์นี่กันแล้วกัน ข่าวสด เขาพาดหัวผมจะเปรียบให้ท่านดูว่า เขาก็ลงธรรมดา นายกสมชายก็มาลงชิงสว คนดังสมัครคึกคัก ก็โอเคถูกต้องฮะ ไทยรัฐสมัครสวป่วนระบบล่มคนดังมาน้อยไปโอเค แล้วเขาก็โปรยหัวเล็กๆก็สมชาย ก็มาลง สู้ มาดูหนังสือพิมพ์เผด็จการนี่สิครับ นี่ชัดเลย เขาไม่ได้แถลงมันวิเคราะห์มันเอาความคิดของมันเองมโนของมันเองไอ้บก.เนี่ยมาพาดหัวเลย เริ่มหัวยึดเก้าอี้สวไปนู่นเลยเห็นหรือยังฮะ กกต.จับตาพวกไร้คะแนน ท็อปไฟ ทักษิณส่งสมชายดันนั่งประธานเขาบอกมึงเหรอ ฮะ ทักษิณก็พูดเหรอ ไอ้คุณวิเคราะห์เองตีความเองไม่เป็นไรครับ แต่คุณไปพาดหัวเป็นข่าวได้ยังไง ที่ผมพูดตรงนี้ ก็เพื่อจะสะกิดว่า ระบบเนี่ย ทำไมเราไม่คิดถึงหลักการ ความเป็นมาที่ผ่านมาก็คุณด้วยหรือเปล่าล่ะหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ ที่สนับสนุนการก่อจลาจล ปูทางการสู่รัฐประหาร ตั้งแต่ปี 49 ตลอดแล้วก่อจลาจลมาเรื่อยบ้านเมืองก็พังพินาศหมด จนกระทั่งถึงปี 57 อายุเก่าอีก ไอ้ภาวะการอย่างเนี้ยเป็นเรื่องเก่า แต่ถ้าเราไม่เอา มาเล่ามาตอบความเนี่ย เราอ่านข่าวอย่างนี้โอ้ยอย่าไปยึดสวแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ถามว่า พรรคมันน่ารังเกียจตรงไหนครับพรรคการเมือง ถ้าเราจะปกครองด้วยระบบประชาธิปไตยนี่ ระบบพรรคก็เป็นสาระสำคัญที่สุด นะครับ ในอเมริกาผมย้ำหลายครั้งว่า เขาถือว่าพรรคการเมืองเป็นรากฐานของระบบ คนทุกคนที่มีสิทธิลงคะแนนเลือกตั้ง ทั้งที่เป็นคนอเมริกันเกิดที่นี่หรือคนไทยคนชาติไหนๆที่โอนสัญชาติ ไปเป็น คนอเมริกัน แบบฟอร์มจะต้องกรอก จะสังกัดพรรคไหน มันมีไม่ใช่มีสองพรรคนะไม่ใช่รีพับลิกันกับเดโมแครตนะมันมีเยอะ พรรคเล็กพรรคน้อยมีทั้งนั้น ท่านต้องกรอกส่วนกรอกแล้วเวลาเลือกตั้งฉันไม่ลงตามพรรคเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่นี่คือหลักการพื้นฐาน แต่ประเทศไทยนี่การเป็นสมาชิกพรรคเป็นความผิด ถ้าจะปลอดภัย ก็อย่าไปสมัครสมาชิกพรรค จะได้สมัครสวได้ ลงทำอย่างงู้นได้ทำอย่างนี้ได้ ไอ้นี่แหละครับมันเป็นระบบเผด็จการมันถึงได้เขียนกฎหมายยิ่งยึดอำนาจมาเขียนกฎหมายด้วยกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญกฎหมายต่างๆในทางการเมืองนี่ มันจะจำกัดจำเขียดจำกัดสิทธิของพรรคการเมือง ผมก็บอกว่าท่านดูนะครับ ผมให้ท่านดูต่อไปอีกนิดหนึ่ง หนังสือพิมพ์มติชนพาดหัวเมื่อวันจันทร์นี่รับสมัครสววุ่นวันแรก ระบบล่ม แล้วเขาก็โปรยหัวท่านสมชายลงสมัคร แล้วเรามาดูข่าวเปรียบเทียบ เราจะได้เห็นว่าไอ้สื่อมวลชนเผด็จการเนี่ยมันทำหน้าที่อะไร ทำไมสุนัยต้อง ตั้งหลักจี้กันอย่างนี้เพราะมันไม่มีสื่อในประเทศไทยสู้กับมันนี่ และวันนี้มันก็เริ่มส่งสัญญาณจะรัฐประหารกันอีกแล้วอย่างที่ท่านเห็นข่าว แหมมีทหารผ่านศึกออกมาโจมตีรัฐบาล นะครับจะต้องล้มรัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้มึงพูดได้เต็มปากเต็มคำเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะรายงานให้ท่านทราบ นะฮะ มาดูข่าวที่เป็นออนไลน์ มติชนเขาก็ลงธรรมดาครับ ท่านเห็นไหม สมชายวงศ์สวัสดิ์สมัครสวชิงเก้าอี้เชียงใหม่เจอระบบล่ม รอกว่า2 ชั่วโมงจึงเรียบร้อย แต่ถ้าไทยโพสต์ปั๊บ โอ้โหมันลงเต็มที่เหมือนเดิมฮะ ทั้งฉบับวางแผงแล้วก็ฉบับออนไลน์สัญญาณทักษิณกินรวบสมชายสมัครสวหึงวางตัวนั่งประธาน ขอโทษนะไอ้บก.มึงคิดว่าง่ายนักเลย ผมยังเป็นห่วงท่านสมชายว่ามาสมัครแล้วนี่ ไอ้ระบบเลือกตั้งนี่มันเป็นระบบเลือกตั้งที่ประหลาดที่สุดในโลก จริงๆมันไม่ใช่ระบบเลือกตั้ง คุณจตุรนต์ฉายแสงบอกว่ามันเป็นระบบคล้ายๆจับฉลากแต่เลวยิ่งกว่าการจับฉลากผมว่ามันคล้ายๆแย่งเก้าอี้ดนตรีกันอย่างเงี้ยครับ พอหยุดเพลงปั๊บต้องรีบแย่งกัน คือ วันนี้เนี่ย วิธีการที่จะได้ไปเป็นนี่ไม่ง่ายหรอกครับ ทำไมไอ้ถ้าท่านบอกว่าเอาไม่ง่ายสิดีแสดงว่ายากแต่มันเป็นการยากบ้าๆบอๆคือเป็นการยากที่ประชาชนไม่เกี่ยวเลย ประชาชนไม่มีสิทธิ์ลงคะแนนประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรวจสอบแล้วสุดท้าย พอมันแย่งเก้าอี้ดนตรีกันในสวซึ่งจำเป็นต้องแย่งกันอย่างเงี้ยมันสร้างระบบให้คนบ้าได้ขนาดนี้นี่นะ ทำไมมึงไม่ด่าเผด็จการวะ ฮะ พอได้เสร็จ จะเป็นสภาที่อัปลักษณ์ที่สุดแต่จำเป็นต้องมีมันเป็นระยะผ่าน เราก็ไม่เห็นด้วยแต่มันจะทำยังไงเพราะเราไม่มี รถถังจะขับไปฉีกรัฐธรรมนูญเหมือนพวกมันนี่ ก็ต้องสู้กับมันในระบบอย่างนี้ นะครับ ดังนั้น ปัญหาก็คือ เราก็ต้องยอมรับในกลไกนี้ ผมถึงเรียกร้องการประสานกันไงครับ ระหว่างพรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลผมไม่ได้มองว่าคุณธนาธรไม่ใช่พรรคก้าวไกลนะนั่นแหละผู้นำทางจิตวิญญาณพรรคก้าวไกล มองธนาธรทีไรก็บอกพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลอันเดียวกัน มองหน้าท่านสมชายทีไรก็ไทยรักไทยเพื่อไทยใช่เลย มองหน้าสุนัยก็คล้ายๆกัน แล้วทำไมมันต้องไปรังเกียจพรรคอ่ะ ผมถึงตั้งคำถามนี่ไง ทางคุณธนาธรเขาก็เสนอหนึ่งครอบครัวหนึ่งผู้สมัครสว เพื่อไทยเขาอาจจะไม่เสนอแบบโดดเด่นขนาดนั้นแต่เขาก็เดินเครื่องของเขา แต่ก็ทำให้ถูกต้องตามกฎหมาย ท่านสมชายก็ไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วมันก็กีดกันว่าพรรคการเมืองห้ามมายุ่ง และผมถามหน่อยเถอะ แล้วไอ้ที่ ทหารน่ะมันยุ่งได้ยังไง กลไกของระบบผมบอกว่าวันนี้เนี่ยมันออกแบบให้ข้าราชการประจำเนี่ย เข้าไปนั่งในสภามากที่สุด ผมย้ำอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เอาความคิด conservative ความคิดล้าหลังความคิด อนุรักษ์นิยมเนี่ยเป็นตัวหลัก แน่นอนครับเลือกยังไงถ้าประชาชนไม่ระดมกันออกไปเต็มที่นะ แพ้ไอ้พวกอำมาตย์ครับ แล้วอำมาตย์เนี่ย ท่านจะเห็นนะมีนายพลไปสมัครกันนะ เนี่ย ที่กรุงเทพมีพลเอกณัฐพล สำนักงานปลัดกระทรวง นะ เป็นไปตามที่ผมคาด ที่สุราษฎร์ธานีมีในพลเอกเกรียงไกร นายพลพวกนี้เนี่ย มันอยู่ในกลไกของระบบ การจัดตั้ง ที่แข็งแรงยิ่งกว่าพรรคการเมือง เมื่อมันสมัครแล้ว เกือบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องวางแผนมากเลย จ่าทหาร ใน10ในร้อยในพันสมัครให้เต็มที่ เวลาจะลงคะแนนถึงรอบลงคะแนนแข่งกันระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับประเทศนี่ มันมีสายจัดตั้งหมดแล้วเนี่ย ใครอยู่ ใครเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาใครใครสายใคร มันก็ประสานกันสิให้เลือกเฮ้ยเอาพลเอกนี่นะเอาพลโทคนนี้นะ มันมีระบบจัดตั้งแล้ว และระบบจัดตั้งเช่นนี้แหละครับ ที่เราเรียกว่าระบบอำมาตย์ มันจัดตั้งทั้งในขณะที่มันยังอยู่กินเงินเดือนราชการ เกษียณแล้วมันก็ยังกินเงินเดือนอยู่มันยังสั่งการกันได้ แล้วเราไม่ได้มองจุดนี้กันเลยหรือฮะ ผมบอกไม่เห็นต้องตะลึงเลย เรื่องท่านสมชายเนี่ยมึงตะลึงเรื่องที่ระบบที่มันลึกลงไปกว่านี้สิ มันออกแบบมาเพื่อให้ข้าราชการนี่แหละเข้ามานั่งในวุฒิสภามากที่สุด พอ คุณธนาธรเสนอว่า หนึ่งครอบครัว หนึ่งผู้สมัครสว มันก็เริ่มร้องเรียนว่าเอ้ยอย่างนี้ผิดเอ้ยอย่างนี้เป็นพรรคการเมืองอย่างนี้ฮั้วกันหรือเปล่าและที่ทหารไม่ฮั้วกันหรอวะ แล้วมันฮั้วกันง่ายด้วยเพราะมันเป็นสายบังคับบัญชากันอยู่แล้วแม้จะเป็นเกษียณแล้วเนี่ยออกนอก เป็นข้าราชการเกษียณแล้วมันก็ยังมีสายบังคับบัญชา ผู้ว่า ข้าราชการพลเรือน ผู้ว่า สายของมหาดไทย ท่านรู้เปล่าว่าพวกนี้มันก็มีสายสัมพันธ์โยงใยหมดในโครงสร้างส่วนบน ปลัดกระทรวงบางคน อธิบดีบางคนมันถึงได้มานั่งเป็น กกต.ปปช.ก็เยอะแยะไง เพราะมันมีเครือข่ายแต่เรามองไม่เห็นเนี่ย เรามองไม่เห็น และผมถึงบอกว่า นี่คือระบบอำมาตย์ที่เขามีการจัดตั้งกัน ส่วนภาคพลเรือนกูไม่ให้มึงจัดตั้ง จัดตั้งเป็นพรรคการเมืองก็ให้มีสิทธิ์ น้อยมีปัญหา มีสิทธิ์ถูกยุบพรรคได้โดยง่าย อย่างที่ท่านเห็นเนี่ย ผมถึงบอกว่าวันนี้ความวิตกกังวลว่าแหมตะลึง ท่านสมชาย จะมาเป็นประธานทักษิณส่งมาอย่างนั้นอย่างนี้นี่นะ คุณคิดได้เลย นี่ถ้าสุนัยไปสมัครเขาบอกอ้าวนี่พรรคเพื่อไทยส่งสุนัยมาลงนครสวรรค์นี่เห็นไหม เป็นเพื่อไทย ระบบเนี่ย ท่านจะเห็นนะครับ ความคิดของมนุษย์เนี่ยมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วที่มันจะต้องจัดตั้งกัน ผมเคยไปดูงานในสภาพยุโรป ในแต่ละประเทศเนี่ย เขาเลือกตั้ง คนนี้พรรคนั้นคนนั้นพรรคนี้ ในแต่ละประเทศนะ แต่แล้วเวลาเลือกตั้งเนี่ยเขาจะต้องเลือกตั้งสมาชิก สภาสหภาพยุโรปด้วย ถ้าลองหลับตานึกภาพ 20-30 ประเทศเนี่ย มันจะมีพรรคการเมืองร่วมกันได้ยังไง มีแต่พรรคในแต่ละประเทศ แต่เวลาเลือกตั้ง ก็จะเลือกตั้ง2บัตรบัตรหนึ่งเลือกสสในประเทศ กับอีกบัตรหนึ่งเลือกตั้งสส สหภาพยุโรป ผมก็ถามเขาปรากฏว่าพอเข้าไปในสภายุโรปแล้วเขาจัดเป็นพรรคอีกครับ ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยก็ตอนสมัครมามันไม่ได้เป็นพรรค แล้วมันเป็นพรรคได้ยังไงเขาบอกเขา จัดเป็นหมวดหมู่ความคิดครับ หมวดหมู่ความคิด พรรค Conservative ก็มีเกียรตินะครับ แนวคิดแบบเก่า พรรค Liberal พรรคแรงงาน ก็ล้อพรรคการเมืองในแต่ละประเทศแต่ว่าคนเหล่านั้นจะมาอยู่พรรคไหนนั้นไม่มีการจัดตั้งแต่จัดระบบ เหมือนกับเป็นพรรคเพราะในสภายุโรปก็เหมือนสหภาพสหรัฐอเมริกามันก็มีฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลนะครับ แต่เขาจัดหมวดหมู่วิธีคิด ดังนั้นเรามาศึกษาเปรียบเทียบกับประเทศไทย ระบบความคิดเนี่ยมันหนีกันไม่ได้ แล้วผมถึงบอกว่าในหลักการผมถึงไม่หนีพรรคเพื่อไทยไง ที่ไม่หนีนี่ไม่ใช่ว่าผมไปเป็นสมาชิกพรรคตลอดชีวิตตายบอกไม่ใช่การต่อสู้มันต้องมีหลัก มันต้องมีการจัดตั้งมันต้องมีองค์กรจัดตั้งของประชาชน สู้กับระบบอำมาตย์สู้กับระบบราชการมันจัดตั้งกันอยู่แล้วมันมีเงินเดือนจ่ายด้วยเป็นสมาชิกพรรคอำมาตย์นี่มันดีนะมันได้เงินเดือนด้วยมันมีบำนาญด้วย ความเสียเปรียบของประชาชน มันอยู่ตรงนี้ ดังนั้นไอ้การที่จะบอกโอ้โหตะลึงทักษิณส่งมา ท่านสมชายจะมาเป็นประธานผมบอกไอ้นี่มันเลอะเทอะ จะได้ไม่ได้ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับกลไกของการจัดระบบบ้าๆบอๆของไอ้ยุทธเนี่ยตามรัฐธรรมนูญครับ ดังนั้นข่าวที่บอกว่าสมชายวงศ์สวัสดิ์ เป็นไพ่การเมืองเพื่อไทยกับความหวังสวเชียงใหม่ ถามว่าเขาทายผิดไหมไม่ผิดหรอก ก็เขายังเป็นเพื่อไทยอยู่ ทำไมเป็นน่ะเป็นแล้วสมัครได้ไงเขาไม่ได้จดทะเบียนนี่ แต่ใครก็รู้ว่าเขามีความคิดอย่างนี้เขาเคยเป็นนายกของพรรคเพื่อไทยเขาเคยเป็นนายกเป็นสมาชิกของพรรคไทยรักไทย เขาเป็นอดีตผู้พิพากษา แล้วเขาก็เป็นนายกคนแรก ที่ในโลกนี้ไม่มีคือไม่ได้เข้าทำเนียบรัฐบาลบริหารประเทศเลยแล้วมีการก่อจลาจลและไอ้คนก่อจลาจลนี่ไม่ผิดหาอะไรเลย เดี๋ยวนี้คนเขาก็ตาสว่างหมดแล้ว ดังนั้นไอ้ภาวะอย่างเนี้ยผมถึงบอกว่า ถ้าคุณจะบอกว่า ตะลึงเพราะว่าเป็นน้องทักษิณเพราะว่าเป็นอดีตนายกไม่ต้องตะลึงอย่างนั้น นั่นคือความจริงที่เขาเดินมา แต่ที่คุณต้องหาทางตะลึงก็คือ ตะลึงว่าทำไมระบบของเรานี่มันกีดกันพรรคการเมืองวะ ต้องตะลึงว่ามึงกีดกันยังไงระบบพรรคมันก็มีอยู่ในสมองของมนุษย์ครับ ผมเชื่อว่ามีอีกหลายคน ที่สังกัดความคิด ของพรรค ก้าวไกล นักวิชาการหลายคน แม้จะไม่ได้จดทะเบียนเป็นสมาชิก พรรคก้าวไกลแต่เขาสังกัดแนวคิดเช่นนั้น อย่างที่ผมบอกนะ ถาม สภายุโรปแล้วเขาบอกความคิดทางการเมืองมันเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ครับ มีฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา มีพรรคคอนเซอร์เวทีฟมีพรรคเลเบอร์มีพรรคกรีนพรรคอะไรต่างๆแล้วก็คุณชอบอันไหนแต่ละคนมีอุปนิสัยใจคอแนวคิดอะไรไปสังกัดกลุ่มนั้นแล้วก็จัดเป็นกลุ่มขึ้นมา ในสหภาพยุโรป ในสภาเขา แล้วนี่คือธรรมชาติของการเมืองจริงแต่ประเทศไทยเรานี่เราพยายามจะออกกฎหมายการเมืองแบบเอาหัวเดินต่างตีนอันนี้สำนวนกฎหมายก็นะ คือมึงไม่ได้ออกกฎหมายเป็นไปตามกลไกของระบบมนุษย์ เข้าใจนะครับ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้ มาอธิบายให้ท่าน เมื่อท่าน รู้อยู่แล้วเดิม แต่ว่าเมื่อเรามีหลักแน่นอย่างนี้พอเจอปัญหาอย่างนี้ปั๊บเราอ่านออกเอง นะฮะอ่านออกสถานการณ์เราไม่ไหลไปกับกระแส ของพวก สื่อมวลชน พวกขวาจัดล้าหลัง หรือสื่อมวลชนของพวกเผด็จการพวกนี้ นะครับนี่คือข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสสสุนัยอย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ